เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่หน้าจอเมื่อกี้ นักเรียนเห็นใช่ไหม เห็นไม่เห็นยังไงเปิดไมค์ตอบเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอนุกรมเรขาคณิตกันนะคะ เป็นเรื่องของผลบวก การหาผลบวกของอนุกรมเรขาคณิตหาอย่างไรนะคะ มันก็จะมีสูตรโดยเฉพาะของเขาเนาะ ผลบวกก็คือการหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตหาได้จากสูตรไหนบ้างนะคะเรามาดูเนาะ อนุกรมนะคะที่ได้จากลำดับเรขาคณิตเนี่ยเขาเรียกว่า อนุกรม เรขาคณิตนะคะ ซึ่งมาจากเนื้อหาที่เราเรียนก่อนหน้านี้คือลำดับเรขาคณิตนะคะ สูตรของลำดับเรขาคณิตนักเรียนก็อย่าเพิ่งลืมเนาะนะทีนี้เรามาดูสูตรมีอยู่ทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันนะคะ สี่สูตรครูเขียนให้ในหน้าจอ จะเป็นสูตรแรกคือ Sn เท่ากับ n คูณกับ a เมื่อ a เท่ากับ1นะคะสูตรที่ 2 คือ Sn เท่ากับ a 1คูณด้วย1ลบ r ยกกำลัง n ทั้งหมดส่วนด้วย1ลบ r นะคะ เมื่อ ค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า 1 ส่วนสูตรที่ 3 คือ Sn เท่ากับ a 1คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1ทั้งหมดส่วนด้วย r ลบ1เมื่อค่าสมบูรณ์ของ r มากกว่า1นะคะและสูตรสุดท้ายในกรอบสี่เหลี่ยม นะคะกรอบสี่เหลี่ยมคือ Sn เท่ากับ a 1ลบด้วย an คูณกับ r ทั้งหมดส่วนด้วย1ลบ r นะคะซึ่ง3สูตรข้างล่างนะคะ3สูตรที่ครูใส่ปีกาไว้3สูตรนี้เขาบอกว่าจะใช้ ตอนไหนนะคะเขาบอกว่าเมื่อ r ไม่เท่ากับ1นั่นเองนะคะ เมื่อ r ไม่เท่ากับ1ทีนี้เรามาดู นะคะเมื่อกี้ที่ครูพูดไปเนาะอนุกรมที่ได้จากลำดับเรขาคณิต นะแล้วก็เรียกอัตราส่วนนะคะอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตว่าอัตราส่วนร่วมของอนุกรมเรขาคณิตก็คือสัญลักษณ์ตัวแปร r นั่นเองนะคะ a1 คืออะไร a1 คือพจน์ที่1ของอนุกรมเรขาคณิต r คืออัตราส่วนร่วมของอนุกรมเรขาคณิต n คือจำนวนพจน์ของอนุกรมเรขาคณิตนะคะและ Sn คือผลบวก n พจน์แรก an คือพจน์ที่ n ของอนุกรมเรขาคณิตนั่นเองนะคะทีนี้เราจะมา ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1เราไปใช้อย่างไรนะคะ ตัวอย่างที่1โจทย์บอกว่าจงหาผลบวก10พจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตต่อไปนี้ ซึ่งโจทย์ให้มาคือ 8บวก4บวก2บวก1บวกไปเรื่อยๆนะคะ บวกไป เป็นพจน์ที่ n คือ2ยกกำลัง4ลบ n นะคะบวกไปเรื่อยๆทีนี้ เขาอยากทราบว่าผลบวก10พจน์แรกคืออะไร นะคะดังนั้นจากโจทย์นะคะเราก็ ลองหาคำตอบของ อนุกรมที่เขาให้มาซิว่านี้เรารู้อะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งเขาให้อนุกรมนี้คือ a 1เท่ากับ8นะคะ a 1คือตัวแรก นะ a 1คือตัวแรกของอนุกรมเนาะ r คืออะไร r คือ1ส่วน2 r หาได้จากไหน เอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าถูกไหมจะได้4ส่วนด้วย8ก็เลยเท่ากับอะไรคะ1ส่วน2นักเรียนอาจจะเห็นว่า r เท่ากับ1ส่วน2มาจากไหนก็คือนำพจน์ข้างหลังหารด้วยพจน์ข้างหน้านั่นเองนะคะ ทีนี้ r ของเราเป็น1ส่วน2 r มันน้อยกว่า1หรือมากกว่า1 r น้อยกว่า1ถูกไหมดังนั้นเราจะใช้สูตรไหนคะ เราจะใช้สูตร Sn เท่ากับ a 1คูณด้วย1ลบ r ยกกำลัง n นะคะทั้งหมดส่วนด้วย1ลบ r นั่นเองเราจะใช้สูตรนี้เนาะ จากนั้นเราก็ บอกว่าจากสูตรนะคะ เราใช้สูตรให้ถูกเนาะจากสูตรนะคะเขาก็เลยบอกว่า10พจน์แรกเนาะ10พจน์แรกเรารู้อีกอันนึงคืออะไรคะ n เท่ากับ10ครูลืมเขียนให้ n จะเท่ากับ10นะ n จะเท่ากับ10เพราะฉะนั้นจากสูตรเราก็เลยแทนลงไป นะ s 10นะผลบวกของ10พจน์แรกเท่ากับ a 1นะคะ a 1คูณกับ1ลบด้วย r ยกกำลัง10ส่วนด้วยทั้งหมด1ลบ r นั่นเองจากนั้นทำการแทนบรรทัดแรกเขาแทน n เป็น10นะครูแทน n เป็น10นะคะลงไปจากนั้นเราจะแทน a 1แทน r ลงไปนะคะจะได้ a 1คือ8 r คืออะไรคะ1ส่วน2นะคะ r คือ1ส่วน2ตรงไหนเป็น r เราก็แทนลงไปเพราะฉะนั้นส่วน1ส่วน2เช่นเดียวกันจะได้เราส่วนจะได้1ลบด้วย1ส่วน2นะคะนี่คือที่มาเนาะทำการแทนค่า แทนค่าจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ จากนั้นเราจะมาคำนวณ นะจากนั้นเราจะมาคำนวณ บรรทัดต่อไปนะคะจากบรรทัดที่ครูขีดลงมา ตัวส่วนของเรา1ลบด้วย1ส่วน2จะได้อะไรคะ จะได้1ส่วน2เนาะ นะการบวกลบเศษส่วนทำตัวส่วนให้เท่ากันทีนี้เราไปดูด้านบน ด้านบนของเรา ด้านบนของเรา เอา8เข้าไปคูณค่ะปึ๊บ8เข้าไปคูณข้างในเนาะ8คูณ1ก็เลยเป็น8ลบด้วยพจน์ข้างหลัง8คูณกับ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง10นะคะ สมบัติของเลขยกกำลัง1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง10จะเท่ากับ1ยกกำลัง10ส่วนด้วย2ยกกำลัง10นะคะอันนี้สมบัติของเลขยกกำลังเนาะเพราะฉะนั้นทีนี้บรรทัดต่อไปบรรทัดต่อไป เราจะเห็นว่าพจน์ด้านหลังนะคะ จะได้8คูณกับ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง10เนาะครูก็เลยเปลี่ยนเลยคะ8ให้กลายเป็น2ยกกำลัง3เพื่อที่จะตัดทอนค่ะ แต่ที่จริงเราสามารถ หาคำตอบแล้วหารกันเลยได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดเราสามารถใช้วิธีนี้ได้เราก็พยายามใช้นะคะเด็กๆพยายามปรับเปลี่ยนหาผลลัพธ์ยังไงก็ได้ให้ได้รวดเร็วขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าเหมือนเดิมเนาะแต่ครูเปลี่ยน8ด้านหลังนะคะให้เป็น2ยกกำลัง3นะในวงเล็บก็จะได้1ยกกำลัง10ส่วนด้วย2ยกกำลัง10ตัวส่วนเหมือนเดิม1ส่วน2เราจะไม่เปลี่ยนนะคะ จากนั้นเรามาดูตัวด้านหน้าแปรของเราเหมือนเดิมทีนี้ส่วนตัวด้านหลัง ก้อนด้านหลังของเรา ก้อนนี้นะคะเมื่อเราจับมาคูณกันจะได้2ยกกำลัง3ส่วน2ยกกำลัง10ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรคะ จะได้2ยกกำลัง ตัดทอนกันอะเหมือนเราเอาตัดทอนกันนะคะ เหมือนเรา2ตัดทอนข้างบน2คูณกัน3ตัวข้างล่าง2คูณกัน10ตัวมันจะเหลือ1ส่วน2ยกกำลัง7ถูกไหมข้างบนตัดหายไปหมดเลยเนาะข้างล่างก็จะเหลือ2คูณกันอยู่7ตัวเพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ8ลบ1ส่วน2ยกกำลัง7ทั้งหมดส่วนด้วย1ส่วน2ทีนี้เราจะเห็นว่า มันเป็นเศษส่วนซ้อนเนาะ อันนี้เป็นเศษส่วนซ้อน เศษส่วนซ้อนกันเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะแสดงว่าตัวตั้งคือก้อนทั้งก้อนนี้นะ หารด้วย1ส่วน2เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน หาร เป็นคูณ กับเศษ เป็นส่วนนะคะจะได้8ลบ1ส่วน2ยกกำลัง7คูณกับ2นะคะเพราะว่าเรากลับถูกไหมจาก1ส่วน2ก็เป็น2ส่วน1อ่ะที่จริงมันก็ต้องส่วนด้วย1นะคะ แต่ครูไม่ขอเขียนเนาะเพราะว่าส่วน1ก็จะ ได้1เหมือนเดิมนะคะข้างล่างก็เป็น1เหมือนเดิมเนาะครูไม่ขอเขียน1นะเพราะฉะนั้นก็คูณกับ2ไปเลยนะคะ จากนั้น ทำการคูณ2เข้าไปข้างใน คูณ2เข้าไปในวงเล็บนะคะ2คูณ8ก็จะเป็น16นะคะลบด้วย2ส่วนด้วย2ส่วน7นะคะ ตัวส่วนหายไปแล้วนะจะกลายเป็น16ลบด้วย2ส่วนด้วย2ส่วน7ตัดทอนกันได้ไหมพจน์ด้านหลังตัดได้นะคะตัดออก1ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะได้16ลบด้วย1ส่วน2ยกกำลัง6นะคะ การลบกันทีนี้ เราไปดู2ยกกำลัง6จะมีค่าเป็น64คือ2ยก2คูณกัน6ตัวนะคะจะเท่ากับ64ทีนี้การลบ นะคะการลบเศษส่วนก็คือเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นยังไงกันให้มันเท่ากันก็คือเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น64เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรก็คือเราก็เอาอะไรคะ64ไปคูณกับอะไรคูณกับ16นะคะตัวส่วนจะเท่ากับ64นะเพราะฉะนั้นเมื่อคูณแล้วนะคะก็ด้านหน้าจะได้1024ลบด้วย1ทั้งหมดส่วนด้วย64เมื่อตัวส่วนเท่ากันนะคะเราก็สามารถจับลบกันได้เลยดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ1023ส่วนด้วย64อันนี้คือผลรวมของ10พจน์แรกจาก อะไรคะจากอนุกรมเรขาคณิตนะคะโจทย์ข้อ2โจทย์ข้อ2บอกว่าจงหาผลบวก10พจน์แรกของอนุกรมต่อไปนี้ซึ่งอนุกรมที่ครูให้ครูเขียนให้แล้วคือ1ส่วน2บวก1บวก2บวก4บวกไปเรื่อยๆ10พจน์ นะคะ จะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรดังนั้นนักเรียนตอบครูซิว่า สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย a1 คืออะไรเรารู้หรือยัง a1 คืออะไรคะ a1 คือ1ส่วน2ถูกต้อง r คืออะไร r หาจากไหน r มีค่าเท่ากับ r มีค่าเท่ากับ2ก็คือเอาพจน์ หลังหารด้วยพจน์หน้าเนาะนะคะจะได้เท่ากับ2 n เป็นอะไรเอ่ย n เป็น10นะคะ n เป็น10พจน์แรกเพราะฉะนั้นเรามาดูสิ่งที่เราตอบครูเมื่อกี้เนาะ นะคะ a 1คือ1ส่วน2 r เป็น2 n คือ10 10พจน์แรกนะคะ เราจะใช้สูตรไหน r ของเรามากกว่า1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมากกว่า1ขออนุญาตเลื่อนกลับขึ้นไป เห็นไหมเอ่ยถ้า r มากกว่า1เราใช้สูตรนี้นะคะถ้า r มากกว่า1นะเพราะฉะนั้นครูไปเขียนสูตรให้ด้านล่างแล้วนะคะ ตัวอย่างที่2เราจะใช้สูตรนี้คือ Sn เท่ากับ a 1คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบด้วย1นะคะทั้งหมดส่วนด้วย r ลบ1เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะ แทนค่า a 1แทนค่า r แทนค่า n ลงไปนะคะทำการแทนค่า แทนค่าจะได้ s 10เท่ากับ a 1คือ1ส่วน2 r คืออะไรคะ r คือ2เห็นไหมคะเราก็แทนลงไป r เป็น2นะคะจากโจทย์เนาะจากนั้นเราจะคำนวณหาได้อย่างไรข้อนี้ ตัวส่วนของข้อนี้จะหายไปเลยเพราะว่าตัวส่วนของเรา2ลบ1จะเท่ากับ1นะคะส่วนด้วย1หายไปนะ นี่เข้าใจเนาะส่วน1นะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่1ส่วน2คูณกับ2ยกกำลัง10ลบด้วย1นะคะจากข้อนี้เราสามารถคำนวณได้2วิธี นะคะเราอาจจะหา ในวงเล็บก่อนก็ได้เอา2ยกกำลัง10ลบด้วย1แล้วค่อยมาคูณกับ1ส่วน2ก็ได้หรือบางคนอาจจะใช้วิธีอะไรคะคูณเข้าไปก่อนก็ได้ คูณเข้าไป นะคะได้เท่าไหร่แล้วค่อยมาลบกัน นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะครูทำให้ดูทั้ง2วิธีแหละ เรามาดูวิธีที่ครูใช้กันนะคะวิธีนี้ครูใช้โดยการหาผลลัพธ์เลยนะคะ หาผลลัพธ์ว่าในวงเล็บเนี่ยได้เท่าไหร่ดังนั้น2ยกกำลัง10 2ยกกำลัง10เท่ากับ1024ลบด้วย1นะคะ ข้างนอกเหมือนเดิมเลยคือ1ส่วน2นะคะจากนั้นพอครูมาลบกันจะได้อะไรคะ1020อะไรเอ่ย23นะคะไปคูณกับ1ส่วน2ก็เหมือนกับการ เอาไปหาร2นั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้น มันก็จะได้อะไรคะ1023หารด้วย2ข้อนี้ก็เลยตอบผลรวมคือ 511.5 นั่นเองนะคะผลบวก อันนี้คือวิธีที่ครูบอกคือเราอาจจะทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อยไปคูณกับอะไรคะ คูณกับ1ส่วน2ถูกไหมทีนี้อีกวิธีหนึ่งล่ะ ทำได้เหมือนกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็ได้เหมือนกันด้านข้างครูจะเขียนคำว่าหรือให้นะคะหรือคืออาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ คือทำยังไงเอ่ย คูณเข้าไปถูกไหม วิธีนี้คือการคูณเข้า วิธีนี้คือการคูณเข้าไป นะคะ จะได้เป็น2ยกกำลัง10ส่วนด้วย2ลบด้วย1ส่วน2เห็นไหมคะ พอเราหาคำตอบแล้วมันจะได้2ยกกำลัง9ลบด้วย1ส่วน2ซึ่ง2ยกกำลัง9ของเราคือ512ลบด้วย1ส่วน2เราก็ ทำการลบกันโดยเปลี่ยนให้ตัวส่วนเท่ากันนั่นเองนะคะก็คือทำให้ส่วนเป็น2ก็เลยได้1024ลบด้วย1นะคะก็ตอบเห็นไหมคะคำตอบเหมือนกันเลยก็คือจะได้1023หารด้วย2จะเท่ากับ 511.5 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะทำวิธีไหนก็ได้นะคะการหาผลลัพธ์ในข้อนี้นะคะ มีใครงงไหมเอ่ย ตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3เขาบอกว่า ทีนี้ตัวอย่างก็จะ แตกต่างจาก2ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เขาบอกว่า กำหนด ให้ Sn เป็นผลบวก n พจน์แรก n พจน์แรกของ อนุกรม เรขาคณิตนะคะโดยที่ มีอัตราส่วนร่วม เท่ากับ 3นะคะทีนี้โจทย์บอกว่า ถ้า S6 ลบด้วย S4 เท่ากับ 2,916 แล้วโจทย์ก็เลยถามต่อไปว่า แล้วพจน์ที่ 8 ของอนุกรม พจน์ที่ 8 ของอนุกรม ที่เขาบอกมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือโจทย์นะคะโจทย์ตัวอย่างที่3เพราะฉะนั้น เรามาวิเคราะห์โจทย์พร้อมๆกัน โจทย์ข้อนี้ ได้ถามหาผลรวมไหมคะ ไม่เนาะโจทย์ข้อนี้เขาถามหาอะไรคะ ถามหาพจน์ที่8โดยโจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าอัตราส่วนร่วมคือ3และโจทย์บอกต่อไปอีกคือ S6 ลบด้วย S4 เท่ากับ 2,916 นะคะเพราะฉะนั้นเราจะหาได้อย่างไรพจน์ที่ 8 ของอนุกรมนี้ สิ่งที่เราจะหา เรามาดูเนาะ จากสูตร เขาบอกว่า r คือ 3 r เท่ากับ 3 แสดงว่า r มันมากกว่าอะไรคะ r มากกว่า 3 เนาะ r มากกว่า 1พูดผิด r มากกว่า 1 นักเรียนต้องเลือกใช้สูตรไหนเพื่อที่จะไปแทนค่า นะคะเพื่อแทนค่าในสมการ ดังนั้นเราจะใช้สูตรที่ r นะคะหรือค่าสมมุติของ r เนี่ยมันมากกว่า 1 ก็คือ Sn นะคะจากสูตร Sn เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ 1 ทั้งหมดส่วนด้วย ทั้งหมดส่วนด้วย r ลบ1นะคะ เราจะใช้สูตรนี้เข้ามาช่วย ซึ่งการที่เราจะหาว่าพจน์ที่8เนี่ยคืออะไรนะคะพจน์ที่8คืออะไรนักเรียนจำสูตรของลำดับเรขาคณิตได้ไหม ครูเขียนเพิ่มเติมเนาะสูตรลำดับ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่ สูตรลำดับเรขาคณิต สูตรลำดับเรขาคณิตของเราคือ an เท่ากับ a 1 a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาค่าของพจน์ที่8ได้ นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาค่าของพจน์ที่8ได้เราต้องรู้ a 1เรารู้ r ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เรารู้ r แล้วสิ่งที่เราไม่รู้คืออะไร สิ่งที่เราไม่รู้คือ a 1เพราะฉะนั้นเราจะหาว่า a 1คืออะไรเพื่อที่จะไปแทนค่าในสูตรนะดังนั้นนักเรียนเวลาเจอโจทย์เราพยายามวิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงให้หาคำตอบของข้อนี้ได้ นะซึ่งเวลาเราทำข้อสอบจริงๆมันจะต้องแข่งกับเวลา นะคะแข่งกับเวลาเพราะฉะนั้นพยายามทำโจทย์บ่อยๆโจทย์คณิตทำบ่อยๆเราจะรู้แนวทางวิธีการคิด นะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราจะต้องหาอะไรดังนั้น จากสิ่งที่โจทย์ให้มาคือให้เป็นผลรวมมาเราก็เลยต้องแทนค่าลงไปในสูตรนี้เพื่อที่จะ ไปต่อเนื่องให้ได้ พจน์ที่8นะดังนั้น เรามาดูข้อนี้ โจทย์บอกว่า จากสูตร จะได้ สิ่งที่โจทย์บอกมาคือ S6 ลบด้วย S4 ถูกต้องไหมคะ S6 ลบด้วย S4 นะเพราะฉะนั้นเรา จะสร้างสมการขึ้นมา S6 คืออะไร S6 ก็คือเอา A1 คูณด้วย R ยกกำลัง 6 ลบด้วย 1 ส่วนด้วย R ลบ 1 ลบด้วยอันนี้คือพจน์ของ S6 นะคะ เราจะสร้างสมการจากสิ่งที่โจทย์บอกคือเอา S6 ลบด้วย S4 เพราะฉะนั้นต่อไป S4 ของเราก็คืออะไรคะ A1 คูณด้วย R n ก็คือ 4 ถูกไหม ลบด้วย 1 ทั้งหมด ส่วนด้วย r ลบ 1 เพราะฉะนั้น S6 สิ่งที่โจทย์ให้มา คือ 2,000 เท่าไหร่คะ 2,916 เท่ากับอะไรล่ะเราแทนค่าสิ่งที่เรารู้คือ r ก็จะได้ a 1คูณด้วย3ยกกำลัง6ลบ1ส่วนด้วย r r คือ3 3ลบ1ลบด้วย a 1คูณ r คือ3เช่นเดียวกัน คือ3ยกกำลัง4ลบด้วย1นะคะส่วนด้วย r เป็น3แทนลงไปสิ่งที่เรารู้ จากนั้น เราจะหา a 1จากสมการนี้นะคะ จะได้เท่ากับ 2,916 ทีนี้ตัวส่วน พวกเราจะเห็นว่าส่วนมันเท่ากันไหมคะ3ลบ1เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นครูจะขอเลยนะขอเขียนเป็น อะไรคะ เป็นส่วน2เลยนะคะทั้งหมดนี้ส่วนด้วย2นะซึ่งก้อนแรกจะได้อะไรคะ a 1คูณกับ3ยกกำลัง6ลบ1ตัวนี้เป็น a 1 a 1คูณกับ3ยกกำลัง4ลบด้วย1นะคะ รวมเป็นพจน์เดียวกันนะเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันไหมคะเท่าแต่ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะไม่รวมพจน์แบบนี้นะคะเราจะรวมไม่ได้ดังนั้น 2,916 นักเรียนหาคำตอบสิ3ยกกำลัง6ได้เท่าไหร่3ยกกำลัง6ได้เท่าไหร่เอ่ย3คูณกัน6ตัว เท่าไหร่นะคะ700เท่าไหร่ ได้729แสดงว่า3ยกกำลัง6คือ729เอาไปลบ1เหลืออะไรคะ เอาไปลบ1เหลือ728ถูกไหมเพราะฉะนั้นครูจะขออนุญาตเขียนเลยนะคะพจน์ด้านหน้าจะได้728 a 1โอเคไหมคะ ลบกับพจน์ด้านหลังล่ะ3ยกกำลัง4เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น80เท่าไหร่คะ81เนาะลบ1เหลือ80เพราะฉะนั้นจะได้พจน์ด้านหลังคือ80คูณกับ a 1ทั้งหมดส่วนด้วย2ทีนี้การแก้สมการของเรา นักเรียนว่าจะต้องทำยังไงนะทีนี้ อยากให้ทุกคนได้คิดนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูถามคืออยากให้เราฝึกวิธีการคิดการแก้โจทย์ ซึ่งที่จริงมันก็อาจจะไม่ยากมากนะ นักเรียนจะทำยังไงกับโจทย์ข้อนี้ เราจะแก้สมการยังไงให้ได้ a ค่ะ โอเคมีคนอื่นคิดต่างไหม เราย้ายขึ้นไปคูณได้ไหมคะ ขอถามก่อนเราย้ายขึ้นไปคูณได้ไหมเราเอา2ย้ายขึ้นไป ตรงนี้ก่อนได้ไหม ได้เช่นกันเนาะเหมือนสิ่งที่เราบอกครูเมื่อกี้เราอาจจะเอา728ลบ728a เนี่ยลบ 80a แล้วก็ส่วนด้วย2ก็ได้ นะคะ แต่ทีนี้ ครูขอใช้วิธีนี้แล้วกันเนาะ เอา2ย้ายขึ้นมานะเพราะฉะนั้น2ย้ายขึ้นมาคูณกับ 2,916 คูณ2จะได้ 5,832 นะคะ เอา728ไป 728a ลบ 80a จะได้ 648a นะคะ a1 4ตัวแปรของเรา a1 และสุดท้าย a1 ของเราก็ย้ายอะไรไปย้าย648ไปอะไรคะ ไปหารเพราะฉะนั้นจะได้ 5,832 ส่วนด้วย 648 เพราะฉะนั้นทำได้หลายวิธีนะวิธีที่เราอาจจะลบกันก่อน แล้วก็หาร2แล้วก็ค่อยย้ายไปหารก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นทำได้หลายวิธีเนาะ ดังนั้น a1 ของเราจึงเท่ากับ หารกันแล้วครูหารมาแล้วนะคะจะได้เท่ากับ9ลองหาดูนะว่ามันได้9จริงหรือเปล่า นะคะพวกเราก็ลองเช็คไปด้วยกันนะคะระหว่างที่ครูสอนไป จากนั้นทีนี้พอเราได้ a1 แล้ว แดดอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะเราได้ a1 เราต้องทำการแทน
คือคำตอบ
ลงไปใน สมการถูกไหม
4 คูณ 3ก็เลย
เพราะฉะนั้น
เมื่อพจน์นี้ก็มีกำลัง
จากสูตรอะไรคะ
แต่
an เท่ากับ
กับเลขอะไร
a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะได้อะไรคะจะได้ a8 เท่ากับ a1 ของเราหามาแล้วคือ9 r ของเราคือ3 n ของเราคืออะไร8ลบ1
พอเราหาช่องได้
8ลบ 1ดังนั้น
ต่อไปเราก็จะหาช่อง
a8 ของเราจึงเท่ากับ9คูณ3ยกกำลัง
1ยกกำลัง
7นักเรียนลองหาคำตอบให้ครูสิ
แต่หนึ่งก็ต้อง
ดังนั้น
เลขอะไร
a8 ของเรา จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยขอคำตอบเลยนะคะ9คูณกับ3ยกกำลัง7 19,683นะคะมีใครได้ตามจากเพื่อนไหมหรือยังไงลองคิดนะคะ คำตอบประมาณนี้นะไม่งั้นก็ไปกดเครื่องคิดเลขดูนะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ แต่เวลาเราทำข้อสอบเราต้องทำแข่งกับเวลาคือเราต้องคูณเลขเอง นะคะ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราทำโจทย์พยายามฝึกแข่งกับเวลาด้วย ว่าโจทย์หนึ่งข้อเราใช้เวลาคิดเท่าไหร่ นะคะ